สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่เซ็นทรัล
เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลหายกันไปหลายวันเลย เพราะว่าตอนนี้แม่ทำงานประจำและจันทร์ถึงศุกร์เลยไม่ค่อยว่างตัดต่อวิดีโอ ยังมีวิดีโอที่เราไปเที่ยวที่โรงแรมอ่ะ เป็นสวนน้ำฟิตเนสอะไรแบบนี้ ก็ยังคาอยู่ก็ คาไว้ก่อน แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไป เรามีแผนที่จะไปเล่น
คิดซูน่า
คิดซูน่า เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูว่าคิดซูน่าเซ็นทรัลภูเก็ตน่ะ ข้างในอ่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะไปทานข้าวที่เปปเปอร์ลันช์ยังไงก็ตามกันไปดูนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คิดซูน่าเซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ
อันนี้เป็นราคาของที่คิซูน่าเซ็นทรัลภูเก็ต ก็คือราคาเขาก็จะมี 2 ชั่วโมง แล้วก็เล่นได้ทั้งวันเป็นช่วง วันธรรมดากับ วันหยุดก็จะราคาต่างกันเล็กน้อยนะ ก่อนอื่นเลยพอเข้ามาถึงแล้วต้องทำอะไรจ๊ะ ใส่ถุงเท้าสำหรับเพื่อนๆที่ลืมถุงเท้าก็ที่นี่ก็มีขายถุงเท้าในราคา 50 บาท แต่พี่ที่เคาน์เตอร์ก็จะแนะนำว่าบางทีถ้าจะประหยัดกว่านั้นเราไปที่ร้านโมชิโมชิฝั่งตรงข้ามกับคิดซูน่าเนี่ย ขายคู่ละ 40 บาทก็แล้วแต่ ว่าเพื่อนๆจะ ซื้อในลักษณะแบบไหน แต่เรานี่เราไปซื้อที่โมชิโมชิมาจ้ะ2 คู่ 40 บาทประหยัด อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันทุกจุด เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่ง นั่งกันก่อน อันนี้จะเป็นโซนบริเวณที่นั่งก็จะมีขาย เครื่องดื่ม ไอศครีม ป๊อปคอร์น ดูที่นั่ง มีปลั๊กเสียบให้ด้วยจ้ะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนบทบาทสมมุติ ก็จะมีเป็น ซุ้มแบบว่า บทบาทสมมุติต่างๆ ไม่โดนสักเป้าหนึ่ง <laughs> วันนี้ขายอะไรคะ
ขายแฮมเบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์ เอาเป็น big burger
เอาอะไรนะ
big burger
บิ๊กเบอร์เกอร์
หันไปดูสิ big burger ทำไง
อยู่ไม่ออก ก็ เสร็จแล้ว
มาขายไอติมอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ มีเค้กด้วย
มีเค้กด้วย เคฟเอาเคฟกับไอศครีมช็อกโกแลต
โอเค
ช็อกโกแลตกับมะนาวของโปรด
ทาครีมทาครีม ทา เสร็จแล้วก็ ทำยังไงอ่ะ
พับเนี่ยลูก
ทาแบบไหน
ใช่ แล้วก็ม้วนๆเป็นเหมือนเคฟ ไหนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้โห น่ากินมาก
ช็อกโกแลต เอากี่ลูกอย่างละลูกใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นขายพิซซ่า แล้วก็ทำซูชิ
เงินหนูเยอะมาก
เด็กไม่ได้ขายแล้ว ตอนนี้เก็บเงิน เด็กชอบเงิน ทางโซนนี้ก็จะเป็นแบบช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผลไม้
มีป้ายจราจรแล้วเหรอ
นะ ตรงนี้ก็จะเป็น Kitchen House แล้วก็ Flower Shop ขายดอกไม้
จะบ้าตาย
ทำไมอ่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแต่งตัว แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ เป็นคุณหมอ เป็นสัตวแพทย์ ทางนู้นก็จะเป็น hospital เป็นแบบว่าเป็นคุณหมอ ไหนดูทางโซนนี้สิ ตรงนี้คืออะไร อันนี้จะเป็น post office แล้วก็เป็นอะไรเป็นเค้ก ขายเค้ก ในส่วนที่ติดกับบทบาทสมมุติก็จะเป็นจักรยาน แล้วก็เป็นเหมือนกับเลนเอาไว้ให้เด็กๆปั่นจักรยาน <laughs> ยังไม่ทันไรชนแล้วไป ชนร้านพิซซ่าแล้ววะ <laughs> คือพูดถึงคิดซูน่าเนี่ย ก็ส่วนมากจะเป็นแบบวัยน้องเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าปันๆเนี่ย8 ขวบแล้ว แล้วก็ยังชอบจะเล่นของเล่นแบบนี้มาก และที่ติดกับ เลนปั่นจักรยานก็จะมีร้านขายทาโกยากิ น้อยๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับ น้องๆ น่าจะเป็นแบบเบบีหน่อย เพราะว่า เขาก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ เวลาเด็กๆล้มอะไรแบบนี้ก็
อุ้ยชนเสา
จะไม่บาดเจ็บ แล้วก็จะมีตรงนู้นเป็นโซนบ้านตุ๊กตาจ้ะ ทาโกยากิขายไงจ๊ะ
ขายชิ้นละ5 บาท
เหรอ เอา20 บาท ขอบคุณค่ะ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์เครื่องเล่นบทบาทสมมุติที่นี่เขาให้เยอะนะ ในความรู้สึกของแม่ คือให้เยอะกว่าที่ ในกรุงเทพอะที่เราเคยเล่นอะ ในบ้านมีกี่คน
20
มี20 คนเลยเหรอ มีใครบ้างที่อาศัยอยู่ในบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> หอพักเหรอ มีคนเยอะ
ใช่
อ๋อ
ไม่มีลิฟต์เหรอ ลิฟต์หาย มาแล้ว
มุดมุด มุด มุด
แม่จะเอาอันเล็กหรืออันใหญ่ เฮ้ยแม่ลงด้วยเรื่องนี้มันจะ ไป ลงพร้อมกันนะ หนึ่ง
เอาเธอ
สองสาม
ไปกัน เดี๋ยวจะเป็นโซนตีนปีนป่ายของ เด็กๆแล้วก็บ่อบอลแบบ จัดเต็มเลย ผู้ปกครองสามารถนั่งเฝ้านั่งรอได้ปล่อยให้เด็ก ปล่อยพลังให้เต็มที่ <laughs> ขึ้นถึงเปล่า ที่นี่มีโหนสลิงด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนไว้ให้เด็กๆเล่นน้ำ ก็ เด็กๆอย่าลืมใส่รองเท้าเข้าไปก่อนเพราะว่า พื้นมันจะเปียกตรงนี้ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆเล่นได้จุใจเลย ทำไมข้างในมันหมุนนะลูก
ข้างในมันเป็นน้ำวน
อ๋อ เป็นน้ำวน
ปลาปักกระเป้า
ตกปลาเหรอ
ไม่ตรงนี้มันตกไม่ได้ มันต้องเอาออก นี่ไปอีกแล้ว แม่อยากดูอะไรเกี่ยวกับปลาไหมปลา
อ่า ทำอะไรอ่ะ สไลเดอร์จ้ะ คิซูน่าที่ เมกะไม่มีน้ำแบบนี้ให้เล่นนะ
ลงมาแล้ว
ทางโซนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของเล่นตัวต่อ เป็นตัวต่อต่างๆตามจินตนาการ มีระบายสี แล้วก็เป็น เล่นเกม iPad
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะทำกิจกรรม กันนะคะกิจกรรมนี้มี
ตอนนี้ทางคิดซูน่าก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรม
ความสนุกสนานครบที่เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่อง อะไรเอ่ย เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะเครื่องบินอะไรหรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวเรามาเต้นก่อนนะคะโอเค ให้หม่าม้านำทางให้ก่อนก็ได้ว่าลูกอยากแต่งอะไรเป็นสายรุ้งก็ได้นะคะ โอเคเปล่า4 ต่อ 4โอเคค่ะ น่ารักมากเลยเด็กๆอีก4คนน้องปั่นปั่นเสร็จยังคะ ใกล้ยังคะลูก มาเร็วเดี๋ยวเรามาถือถ่ายรูปกับเพื่อนๆกันนะคะ
ว่าตอนนี้เล่นจนเหนื่อยแล้ว แวะเติมพลังด้วยป๊อปคอร์นหน่อย เด็กอยากกินป๊อปคอร์นใช่ไหม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตป๊อปคอร์น
เอาช็อกโกแลต
ว้าว ขอบคุณนะคะ อร่อยไหมลูก happy ไหมลูก มีความสุขไหมคะ
เพื่อนๆที่มาเซ็นทรัลภูเก็ตอย่าลืมแวะคิดซูน่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Punpun_sk8 ด้วยนะคะ